บัดนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบสอง สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านาย Songkarnwattana089 ขอเปล่งวาจา สาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระคัมปเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้ามีสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเหสุอัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธังมังมุลิรัชสะสุทธตุสัคขโมกขทัง สักเคกาเมจะรูเปสิริตารัตเถจะลิเขวิมาเนทีเปตรัตเถคาเมตะรุนุขหะเนเคหะวัตถุมหิเขเตกุมมาจัญญาตุเทวาชลมคีสิริวัสเมยัคขะพันธานาคาสันติตาสันติเกยังมุนิรสัสนัง สาทโวเมสุทธุธัมมนัสสกวนกาโลอะยัมพทันตาธัมมนัสสกวนกาโลอะยัมพทันตาธัมมนัสสกวนกาโลอะยัมพทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอะยังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวิเชนะโสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอะยังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวิเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอะยังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวิเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถอิติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถ หัตถายะสัพพาปานินางปูเร สัพพาปัตโตสัพโพภิพุปนังเอเตนะสัจจวิเชนะมาโหนตุสัพพมุปัตถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพาปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัพโพภิพุตตมัง เอเตนะสัจจเวเชนะมาโหนตุสัพพมุปัตถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพาปานินาง ปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัพโพภิพุตตมังเอเตนะสัจจเวเชนะมาโหนตุสัพพมุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวันเมสุตัง เอกังสัมมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสัทเทนะสิทธิงปัจจมเทหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอารันเตหิสตาหิจลากุทุติหิเทวตาเยปุเยนะสัมปติตาโหนติคาถาคตังทัตนายะภิกขุสังฆจะอัตโขจุตนัง สุทธาวกานิกานังเทวานังอัตตโลโหสิอัตโขภควาสกเกสุวิหารติกปิละถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสเตนะ สิทธิงปจามเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรันเตหิสตาหิตลากตุติหิ เทวตาเยโพเยนะสัมปติตาโหนติกาสาหตังทัตนายะภิกขุสังฆจะ ยันนูนะมยามปิเยนะภควาเตนุสังกเมยายมะอุปสังกิตวาภควโตสันติเกปัตถากะคาถาเสยะไมติอัตโขตาเทวตาเตยะไมติมะวาภะโวปุริโสสมาชิตังวาปะหังปสาเลยะปสาสิตังวาปะหังสิเมเชยะเอวะเมวะสุวาทเถสุเทวสุอัตตหิตาภควโตปุริโตปุริหารสุอัตโขตาเทวตาภควตังอภิธาเตกวาตาอากะมันตังอัตสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาบาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอะทาอัมหะอิมังธัมมสมยังทิตาเยวะอะปะราสิสสังคติอะทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาปสิตัสสะภิกขโวสัทธามะกสุจิตตังอัตโนอุชุกามะกสุสารถีวะเนตานิขะเหตวาอินทริยานิรักขันปฏิตาภัตติตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภสิ เจตวาลิขังเปตวาภลีขังอินทลีขังโหหะมาชาเตจารันติสุวิมาลาจะกุมาตาสัตตุนตาสุสุนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภสิเยกิจิพุทธังสารนังคตาเนนะเตนะมะสันติอาญายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริภูริสาสติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทกสุโลกตาตุสุเทวตาสัมปติตาโหนติคาถาคตังทัตนายาภิกขุสังฆจะ เยปิเตภิ ภิกขเวอเหสุงอติตานทานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนังอัปปริมาวะเยวะเทวตาสัพพติตาอเหสุงเถยะไมติไมหังอัตตะระหิเยปิเตภิกขเวภ วิสันติอติตานทานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนังอัตตละมาวะเยวะเทวตาสัมปติตาภวิสันติเสยะไมติไมหังอัตตะระหิอาจักขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตลิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทนิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุตกะสุตกังมานะสิกโรธะภาสิสามิติเอมันพันติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุสามิยถากุมา กปิลสิตาเยสิริคัมพลังปหิหัตตาสมาหิตาพุตุสาหาวสาลินาโอมัตตาภาพิสัมพุโนโอตทานสา ทาวิปัสสนาวิหาราภิโยปัจจสเตนะตเววเนกปิลวัฏเวตะโทมันติสถาสาวเกสรเนระเต เทวกายาภิกันตาเตนะถะภิกขโวเตจะอภิกัมมะกะลุงสุตวาพุทธสัสสนังเตสัมปตาละหุญาณังอามนัตตานัตตนังเอเปเคนัตตมัตตสุงสหสังอัสตลิงตะตังเอเกสหสานังอามนัตตานัตตานัง เอเปเกนัตตมัตตะขุงทิพาสัพพาพหุอาหงจัสสะสัพพังอภิยายาวคิตวานะจักขุมาตโตอมันติสถา สาวเกสรเนระเต เทวกายาภิกันตาเตนะภิกขโว เตจะอภิกัปพะกะลุงพุตวาพุทธัสสะสนัง เตวิหัตถาวิทักขภคโวเยโวหังกิตลิสามิสิริเหอนุสัพพโส สหัสสหัสสายขากุมา กปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสติโนโทธามนาภิกามุภิกุนังสามิตังวนัง สหัสสหัสสาเหมวตายขานานัตตวติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสติโนโทธามนาภิกามุภิกุนังสามิตังวนัง สัตตาศิลาสิหัสสหัสสายขานานัตตวติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสติโนโทธามนาภิกามุภิกุนังสามิตังวนัง อิเจเตโสสหัสสายักขานานัตตวติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสติโนโทธามานาภิกามุภิกุนังสามิตังวนัง เวสมิตาปัจจสตายักขานานัตตวติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสติโนโทธามานาภิกามุภิกุนังสามิตังวนังกุมพิโรราชกะเหโกเวปุตตสะวิเนสนังพิโยนังสหสหสังยักขานังปะริปุสาสติกุมพิโรราชคีโกโสภคะสามิตังวนังปุริมัตตทิสังราชารัตตรัตโถปสาสติคันธาภานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตสิตสะภาโวอินทานามามัทปาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนมันโตยสัสสิโนโทธามานาภิกามุภิกุนังสามิตังวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิโรโหตปสาสติกุณฑาภานังอธิปติมหาราชายสัตติโสปุตตสิตสะภาโวอินทานามามัทปาลา อิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโทธามานาภิกามุภิกุนังสามิตังวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัตติโสปุตตสิตสะภาโวอินทานามามัทปาลาอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโทธามานาภิกามุภิกุนังสามิตังวนัง อุตตรัตตทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัตติโสปุตตสิตสะภาโวอินทานามามัทปาลาอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโทธามานาภิกามุภิกุนังสามิตังวนัง ปุริมัตตทิสังรัตตรัตโถทักขิเนนะวิรูหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสันจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจัตตโรทิสาทัตทานมานาอัตสุเวนะกปิลวัฏเวเตสังมายามิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสทามายากุเวเนถุเวเนถุวิถุจวิถุโตสหจันทโนกาลเสโถจะกินนทันตุนิทันตุจะปมาโทโอปมัญโยจะ เทวสุตโตจะมาติลิจิตตาเสโนจะคันธัมโพนะโอราชานโนสโพ อาคูปัญจสิโขจวะคิมพะโลสุริยทัสสาเอเตจันเยจะราชาโนคันธันธาสหราจุภิ โทธามานาภิกามุมภิกขุนังสามิตังวนัง อาถาคูนาสภานาคาเวสลาสหจากากัมพลัตตัตตราอาคูปายาคะสหยาติภิยามุตนารัตตรัตถาจะอาคูนาคายสัตติโนเอราวันโนมหานาโคโสภคะสามิตังวนัม เยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปคิพิสุทะจักขุเหหายสาเยเตวติปติตาติตะสุปันอิเตเตสะนามังอภิยันตานาคานมาสิสุปันนโตเขมะมากาสิพุทโธสหาหิวาจหิอุปหะยันตานาคาสุปนาสารธรรมกสุพุทธัง ชิตาวิเตหะเถนะอสุทังอสุราสิตา พาตโลวาสเต อิทธิมันโตยสัตติโนกาลกัญชามหาพิสมาอาสุราท ทานเวคสาเวปสิจิสุจิจิจะปหาราโทมนุจิสหสัจจะภาริปุตตนัง สัพเพเวเวโรจะมามกา นิสันหิตวาพระเดงเนสันลาหุตภาทักขละมุงสโมยาธานิพันตันเตภิกขุนังสามิตังวนัง อาโปจะเทวาปัทวีตเตโช วายโยธาทักขละมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยัสสาสาสหเมตตากรุณาอายิกาอาคูเทวายสัตติโนทะเลเตทะเลทากายสัพเพนนัตตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัตติโนโทธมนาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง เวทูจะเทวาสหลีจะสมาจะทุเวยมาจันทุสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุริขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุริขิตานักขัตตานิปุริขิตวาอาคูมันทวหสกาวาสุนังวาสโวเสโถสักโกปะคะปุริทัโททะเลเตทะเลทากายาสเพนนัตตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัตติโนโทธามานาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง อาถาคูสหภูมิเทวาชะลักคลีสิริวะหริหกาจะโรชาจะอุมาปุพพา สิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาเนชกาตุเรยะรุจิลาอาคูอาคูวาสเวสิโนทะเลเตทะเลทากายาสเพนะนัตตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตนันโตยสัตติโนโทธามนาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตตมาทิฏฐาปสูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปะราคะมหาปราคะอาคูเทวายสัสสิโนทะเลเตทะเลทากายาสเพนะนัตตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตนันโตยสัตติโนโทธามนาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง สุกา กรุณา อรุณา อาคู เวขณสา สห โอทะกะตัณหา ปาโมกขลา อาคู เทวาวิจักขณา สัทธามัตตา หาคารัชชามิสกา จะ ยัสสิโน สะทะยัง อาคาปชุมโน โยทิสา อภิวัสติ ทะเลเต ทะเลทากายาสเพนันตวันติโน อิทธิมันโตชุติมันโต วนวันโตยสติโน โทธมนาภิกามุงภิกขุนังสามิตังวนัง เขมิยาดุสิตามายากันทกาจะยัสสิโน สัมปตการมาลาเสถาโชติมานาจะอาสวา นิมารตีติโน อาคูอาถาคูปนิมาริตาทะเลเตทะเลทากายาสเพนานัตตวันติโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสติโนโทธมนากะ ภิกขุนังสามิตังวนัง เศรษเถเตเทนิ เทวนิยากายาสเพนานัตตวันติโน นามันวเนยะอาคันฉุงเยจันเยนสติสาสหภาวุชามะขีลัง โอทักขนานะสวังทักเขโครัตตลังนาคันจันทวะอาสิตาสิตัง สุพัมมาปปรามัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหกานังกุมาโรดิโสจะโสภคะสมิตังวนัง สหพัมมามะโกลานังมหาพัมมานติตานติอุปปันนโตชุติมันโตพิสมากายโย ยะสติโสทะเลสละอิสราอาคูปจะกะวติโน เตจะ มัตตะโตอาคาปาลิโตปาริวาริโตเจจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวพมาละเค มาละเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมัติยัง เอถะคันหัตถะพันทัตถะราเคนะพันธมุตุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวปิจิตถะโกจินัง อิติสสะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิ ปานินารัตตมาหะจะสลังกัตวนะภาละวัง ยัตถาปวุสโคเมโคยัตถายันโตสวิชุโกตถาโสปอุตตาวติ สังกะโทอัสยังวเสจัสสะสพังอภิยายาวคิตวานะจักขุมาตะโตมันติสถาสาวเกสรเนรเต มาลเสนาภิกันตาเตนิทาวะ พิชานาถาภิกขโว เตจะอภิกมมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนานัง วิตสังคาหิปกมงเนสันโลมปิอัจยุง สัพเพวิตสังคามาภิรติตา ยสัสสิโนโทตันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ